สวัสดีครับ ผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ MGM เนี่ยผมดัดแปลงมาจาก MLM ในตลาดเนี่ยนะมันมีการขาย สินค้าหลายๆอย่างก็ระบบหลายชั้นนะ ซึ่ง MGM เนี่ยนะกว่าจะคิดได้ใช้เวลา 18 ปี ผมอยากจะทำ MGM ตั้งแต่ปีนะ35 มันเริ่มทำได้เมื่อปี 53 ส่วนหนึ่งก็มาจากเทคโนโลยี ส่วนหนึ่งก็มาจากแนวความคิด ส่วนหนึ่งมาจากบุคลากร ก็เลยระบบ MGM เกิดขึ้นทำให้คนที่เข้ามาสู่ระบบนี้เนี่ยนะ มาศึกษา แล้วขายแค่ระยะแรก ขายเพื่อรู้ว่าสินค้าเราประกันภัยมีอะไรบ้างนะราคาเท่าไหร่นะใช้เวลาในการขายเนี่ยไม่น่าเกินครึ่งปีเราก็จะรู้ตัวสินค้าเข้าละ นะเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือเข้าระบบ MGM ก็คืออย่าขายชักชวนคนเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นะ ประชาชนทั่วโลกเลยนะต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่า และดีกว่าบริการเยี่ยม ระบบ MGM เราทำมาเพื่อตานี้โดยเฉพาะเลย เราไม่เชื่อเลยว่าคนที่มีรถเนี่ยเขาไม่ซื้อประกันกับเราถ้าเราถูกกว่า ยกตัวอย่างนะถ้าเกิด คุณเคยจ่ายเบี้ย 20,000 นะแล้วถ้ามาเข้าระบบ MGM คุณจ่ายเบี้ยเหลือ 17,600 ลดไปสัก 12% กับคุณไปจ่ายที่อื่นเป็นยังเป็น 20,000 อยู่ ผมไม่เชื่อเลยว่าคุณไปจ่ายที่ 20,000 คุณต้องมาจ่ายที่ผมที่ 17,600 แล้วคุณก็จะทำการประชาสัมพันธ์บอกกับเพื่อนคุณญาติคุณให้มาเป็นสมาชิกของ MGM เพื่อมีส่วนลด ในการซื้อประกันไปเราให้ค่าบอกคุณ 1% นะเผลอๆสูงสุดไม่เกิน 8% เพราะ MGM ก็ทำเป็นธุรกิจได้โดยอัตโนมัติเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่บอกนะบอกแล้วมีรายได้ก็อยากจะบอกต่อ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 ไประบบนี้สามารถที่จะ ดันให้ตัวเลขนะดีขึ้นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น MGM ผมเปรียบเทียบนะระหว่างส่วนหนึ่งประกันชีวิต กับส่วนหนึ่งขายตรงนะครับนะในอดีตต่างๆผมเคยอยู่ประกันชีวิตผมไม่ชอบเลยต้องขายต้องหาตัวเลขถ้าไม่มี ถูกตัดสัญญา นะ ซึ่งเราก็ไม่ชอบ ขายแล้ว นะฮะ ปีหน้าต้องต่ออายุถ้าไม่ต่ออายุเนี่ยนะอัตราความยั่งยืนไม่เกิดก็ถูกตัดสัญญาอีกอะ ก็เลยเป็นสมาชิกไม่ได้อันนั้นผมก็ไม่ชอบเพราะนั้น แล้วก็ในการขึ้นตำแหน่ง ขึ้นแล้วตัวเลขไม่ดีตำแหน่งก็ลดนี่คือธุรกิจของประกันชีวิต MGM เนี่ยนะเป็นธุรกิจที่ทำง่ายที่สุดเลย นะ มีอยู่กฎเกณฑ์อยู่5ข้อนะชักชวนคนมาเป็นสมาชิกกันข้อหนึ่ง ข้อที่2นะ ถึงขายได้แล้ว ไม่ต้องตามต่ออายุ ถึงเวลาลูกค้าก็ต่ออายุเองข้อที่3นะฮะ ขึ้นตำแหน่ง ขึ้นแล้วขึ้นเลย นะ ไม่มีการลดตำแหน่ง ไม่เหมือนธุรกิจตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นขายตรงหรือประกันชีวิตตำแหน่งขึ้นแล้วตัวเลขในเดือนต่อไปไม่ดีก็ต้องลดตำแหน่งด้วยข้อที่4กฎหมายบังคับ ใครที่มีรถต้องถูกกฎหมายบังคับว่าต้องซื้อประกันรถยนต์ถ้าไม่ซื้อตำรวจจับแล้วก็ปรับไม่ใช่ถูกๆนะปรับ 20,000 ปรับคนขับ 10,000 แล้วปรับเจ้าของรถอีก 10,000 วิเศษสุดก็คือนะ ถ้าคุณทำระบบ MGM เนี่ยคุณมีสายงานเท่าไหร่ นะ ปีหน้าคุณได้มากกว่านี้ อยากจะบอกว่า MGM เนี่ยคุณกินคอมตลอดชาติเลยครับ ผมมีสมาชิกหลายๆคนเนี่ยที่ใช้เวลา 18 เดือน 16 เดือนมีรายได้เป็นแสน แต่มีท่านหนึ่งเนี่ย นะเขาเพิ่ง มาเล่าอยู่ใน YouTube นะหจก.ที่พิจิตรเขามีรายได้เดือนหนึ่งแล้วจากผมเกิน 500,000 แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำมา2 ปีแล้วเพราะเนื่องจากว่าเขากำลังเห่อว่า แฟนเขามีท้องนะต้องใช้เวลา9 เดือนเกิดมาพอเกิดมาเขาก็ยังเห่อลูกเขาตอนนี้ลูกเขาปีเศษๆละ2 ปีที่เขาไม่ได้มาทำธุรกิจเลยแต่ องค์กรเขาใต้ล่างเป็นคนทำ รายได้เขาไม่ได้ลดเลยอ่ะ มีหน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่งเขาเขียนว่าเหนื่อย3 ปี happy ชั่วโคตร นี่คือระบบ MGM ที่ทำให้อยู่เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยนะใช้เวลา18 เดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนล่ะ เพราะฉะนั้น MGM เป็นสิ่งที่วิเศษสุดผมยังเชื่อว่านะอยากจะบอกในประเทศไทยยังไม่มีใครทำได้ อยากจะบอกว่าทั่วโลกก็ยังไม่มีใครทำมันตรงนี้ทำแค่18 เดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนแล้วก็มากกว่า ถึงตอนนั้นคุณไม่ทำใต้ล่างคุณนะ เขาทำหมดเลยครับนะขอยกตัวอย่างที่วิจิตรอีกทีหนึ่งนะครับนะ เขามีสายงานแค่ติดตัวแค่1,000 คนนะแต่ ออกไปใต้ล่าง 20,000 กว่าคนนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาไม่ทำงานละเขาอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปแต่ใต้ล่างทำงานแทนเขาละเขารับผมเดือนละ500,000 กว่า ระบบ MGM เนี่ยเป็นระบบที่ดีมากเลยนะถ้าคุณอยากจะทำ MGM เนี่ยคุณก็เข้ามาเรียนรู้กับเราสิครับมาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะมาผ่านกระบวนการอบรมความรู้เรื่อง first step next step ระบบออนไลน์สิ่งที่พิเศษสุดคือคุณต้องสอบบัตรนายหน้าของคปภ. ให้ได้ สมัครกับเรานะฮะเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ36 สาขาปัจจุบันนี้ออกมานะคุณไปดูจากเว็บของเรา sikrungbroker.co.th อยู่ในช่องที่ติดต่อเรา คุณอยู่ในจังหวัดไหนคุณติดต่อจังหวัดนั้นได้เลยหรือไม่งั้นโทรหาผมก็ได้นะครับนะผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีเบอร์โทรศัพท์ผม 089 777 867 4986 เบอร์ที่ออฟฟิศของผมนะเป็นเบอร์ที่เบอร์เดียวแล้วดันทั่วประเทศเลยเพียงแต่คุณโทรไปแล้วนะคุณอยู่จังหวัดไหนบอกว่าให้ช่วยโอนไปสาขาแต่ละสาขาได้เลย 02 867 3888 นะครับโอนสายไปสาขาเชียงใหม่หาดใหญ่พิษณุโลกนครสวรรค์นะฮะหรือทางอุบลอุดรร้อยเอ็ดมุกดาหารได้หมดเลยครับตอนนี้มีอยู่ 36 สาขาเอาไว้ดูแลประชาชนแล้วเชื่อแน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ผมน่าจะเปิดได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดที่เป็นตัวเมืองนะฮะทุกจังหวัดอยากจะมี MGM เข้าไปอยู่ในจังหวัดของท่านนะครับเพราะนั้นธุรกิจนี้ไปได้สวยแน่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบ MGM สิครับแล้วคุณจะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุน ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ